มื้อเช้าฉันก็เครียดให้เธออยู่เดะ
เครียดเรื่อง
เอาก็เธอตะคอกใส่ฉันแหม
เจ้าของว่า
ฉันก็แค่ถามว่าได้เงินไป เธอก็บอกว่าได้แล้ว ฉันบอกได้มาแต่ไสก็อยู่นี่ล่ะ เอาคือเหลือ มันเหลือมันสิเป็นหยังล่ะ มันเหลือมันบ่เป็นหยังดอกเช้านี้ก็ร้องใส่
บ่ได้ร้อง บ่ได้คิดหยัง
แต่คนฟังมันคิดไง
บ่ได้คิดหยัง บ่ได้ร้อง คือเป็นคนเว้าจั่งซี้
อืมใส่อารมณ์
บ่ได้ใส่ ออกไปขึ้นรถมื้อเช้านี่ก็คือปกติ บ่ได้มาคิดย้อนหลังว่า
แต่ฉันบ่ปกติไงฉันเออคือคือเบิดมื้อ
เออก็ไงบ่ปกติไง
ทำทำนี่มันก็ร้องใส่บ่วะ
โอ้ เอากินกิน กูบ่เคยสอบกับผู้ใดปานนี้จักเที่ย เว้าซื่อตั้งแต่เกิดมา
นั่นเอาอีกแล้วเด้อค่ะศรีธัญญาขึ้นอีกแล้วเด้อค่ะแม่ปุ้งแม่ม่านเหตุการณ์มันก็มีอยู่ว่าตอนเช้าแม่นบ่หลังจากแต่งตัวแล้วๆก็สิมานั่งคุยกันก่อนไปเฮ็ดงานจังซี่นะมานั่งหยอกกันแล้วเงินน่ะฉันก็ให้นางไว้แบงค์ห้าร้อยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพู้นละแล้วบัดนี้ฉันก็เลยถามอีกมื้อเช้าว่าเอาเงินไปนางก็เลยบอกว่าบ่บ่ฉันก็เลยถามว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่เอาก็มีอยู่แหมฉันก็เลยถามเอ้าเป็นหยังคือมีอันซอเขาดูหลายนะเขาก็เลยส่งขึ้นเสียงแน่เขาก็เลยว่าเอ้าบอกว่ามีก็มีตัวเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่าอีนี่หน้างอลอกงอกเขา <laughs> แต่ว่าช่วงเช้าถามว่าหน้างอบ่ก็เว้านำเขาอยู่เด้เว้าแบบที่ว่าแบบเบ๊ๆนะหญิงเกือบสิให้นะแหมแต่บ่กล้าให้เด้ย้านเขาว่าพอเขาออกไปเฮ็ดงานแล้วเหลียใจให้ย่อยๆค่ะกลับมาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นล่ะเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยนี่ติอารมณ์แม่ม่านแม่เป่งมันเป็นจังซี่ติ <laughs> ฉันน่ะบ่ได้เซนซิทีฟกับผู้ใดได้หญิงนอกจากกับผัวแค่เขาเว้าเขาตะคอกนี่ฉันสิให้โลดแหม
แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้เป็นแค่ตอนท้องดอกว่าก่อนท้องฉันก็เป็นค่ะแค่เขาตะคอกเสียงใส่นี่โอ้ยเบโลดทางนี่แต่ว่าคันแม่นคนอื่นนะแม่นเขาสิถือค้อนแล่นไล่เขาสิด่าจังใดจังใดก็บ่เครียดค่ะเป็นไดล่ะเอาก็คนอื่นก็บ่ได้สำคัญส่ำผัวเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็สิมาหาย่างตลาดตะลี่ก็สิมาหาซื้อผักย่างต่างหญ้าแต่ว่ามื้อนี้คุณแม่ก็ค้านเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าบ่แม่นหยังดอกฉันบ่ได้ค้านดอกฉันก็อยากกินแกงผักขี้เหล็กแต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำน่ะอยากกินปลาเผาว่าซั่นฉันก็เลยว่าเออปลาเผากับปลาเผาเพราะว่าเมนูนี่อยากกินมาหลายอาทิตย์แล้วได้หญิงเพิ่นน่ะมีปลาเผาแล้วบ่แล้วฉันก็อยากกินตำบักถั่วค่ะฉันก็สิมาตำบักถั่วอีกหญิงฉันอยากสิบอกว่าตอนไปตลาดไปซื้อหนังงัวแม่นบ่ฉันน่ะจกแบงค์ห้าร้อยให้แม่ค้าสักพักแม่ค้าแล้วก็ลืมเบิ่งฉันก็ลืมเบิ่งค่ะหนังงัวสามสิบบาทฉันจ่ายแบงค์ห้าร้อยแม่ค้าแล้วทอนมาให้ฉันแค่สามสิบสักพักก็บ่ได้เบิ่งเด้ก็ย่างเลาะไปแต่จนอ้อมตลาดพอแต่สิจกเงินจ่ายซื้อแนวอื่นเนาะไปเห็นเอามีแต่แบงค์ยี่สิบกับเหรียญสิบหันไปถามก่อนแก้วก่อนคำตัวบัดนี้เอาเธอเงินคือเหลือแค่เจ็ดสิบบาทฉันเอาแบงค์หยังมานี่มาตลาดแบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์ร้อยก่อนแก้วก่อนคำวางในหูบ่เอาเธอหยิบแบงค์ใดมาสนะพะนะ <laughs> แต่ว่าแต้มบุญพวกฉันยังหลายอยู่ใครอยู่ก่อนแก้วก่อนคำนั่งถ่ายวิดีโอไว้พอไปย้อนเบิ่งเออโอเคแบงค์ห้าร้อยค่ะ <laughs> ก็เลยย่างไปถามเอานำแม่ค้าแม่ค้าเราก็บอกว่าแม่ค้าก็บ่ได้เบิ่งคือกันบอกแม่ค้าเอาเด้อว่าซั่นว่าเอาง่ายๆว่าต่างคนต่างบ่ได้เบิ่งน่ะหญิงกับข้าวของสองเฒ่าในแลงนี้ก็สิง่ายๆก็คือปลาเผากับตำบักถั่วแค่นั้นล่ะค่ะบ่มีข้าวดอกกินซ้ำนี่ล่ะกินแล้วก็นอนมาสิมาตอบคำถามน้องคนนี้อีกรอบขออนุญาตถามค่ะเอื้อยกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำคบกันกี่ปีแล้วท้องตอนอายุจักปีฉันคบกับก้อนแก้วก้อนคำวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนพศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้ก็เป็นปี หกสิบเจ็ด แล้วนับได้ก็ประมาณเก้าปีค่ะแต่ว่าตอนมีน้องมิวก็ประมาณปีห้าเก้าฉันก็อายุประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านั่นแหละตอนท้องน้องมิวแต่ว่าตอนท้องดินแดนนี่ก็สามสิบหกแล้วค่ะ <laughs> ถามมาห่างกันบ่ก็ห่างนั่นล่ะห่าง เจ็ดแปด ปีพุ่นเนาะสูลูกน่ะลูกเพจก็สิถามอีกแม่นบ่เอายายเจ้าเพิ่งคบกับเขาเจ้าท้องเลยบ่แม่นก็อยากจับเขาเนาะสูก็ฟ้าวปล่อยท้องเลยแล้วเอากลยุทธ์เฮา <laughs> ก็ฉันบอกแล้วฉันคุยกับก้อนแก้วก้อนคำพอตาถามนั่นโน่นนี่หูจักนิสัยใจคอฉันคิดเลยว่านี่บักอันนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แท้ๆอีนี่ฟ้าวตะคุบปล่อยท้องเลยค่ะเป็นไดล่ะมาตรฐานบ่ <laughs> และนี่ค่ะขอบคุณคอมเมนต์จากพี่คนนี้เด้อรักๆน้ำตบใช้ดีมากค่ะโอเคค่ะตอนนี้น้ำตบของเฮาเป็นพระเอกของแบรนด์ของเฮาเลยเด้น้ำตบนะสิซอยดึงสารแบบว่าล้างสารต่างๆสารพิษต่างๆที่พวกเธอเคยถือสารสเตียรอยด์มามันสิซอยเปิดรูขุมขนของเฮาได้ดีเลยล่ะแล้วอีกอย่างขวดเดียวแม่นบ่สี่เก้าศูนย์หญิงเอ้ยใส่ได้ สามสี่ เดือนเพราะว่ามันขวดใหญ่แห้งเนาะแต่ว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือมันเป็นขวดแก้วค่ะเดี๋ยวมันก็ตกแตกถ้าใส่บ่ระวัง <laughs> ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทเพจดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ปลายทางก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบหรือว่าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยน้ำตบของเฮามีส่วนผสมของพิษเทล่าหรือกาเล็กโตไมเซตตั้ง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผุนเด้เอาจริงๆประสิทธิภาพนี่ว้ายหลายกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ที่ว่าราคา หกพันแปดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย ที่ขึ้นห้างพุ่นเด้อแล้วความหนาใสบ่ต้องห่วงค่ะเห็นผลภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเด้ผู้ใดหนาพังหนาติดสารมาแต่ไสบอกเลยแบรนด์นี้เอาอยู่ค่ะมื้อนี้ก็ฟ้าวกินข้าวตะเว้นเด้แล้วก็สิฟ้าวนอนตะเว้นเพราะว่ายังตีขันบ่นอนตะเว้นมันสิหิวอีกค่ะแล้วเบิ่งเมนูในเบาคักเบาแน่ <laughs>